ในนามคุณจรกฤษณะ แต่ไม่ปล้นพระ ปล้นเจ้า วัดว่ากราบไหว้ ก็ไม่เผา ไม่เคยเป็นข่าว โลดโผน ผมปล้น คนรวยช่วยคนจน ผมปล้น คนรวยช่วยคนจน ที่ขัดสน น่าสงสารผมปล้น คนรวยร้อยล้าน ให้กับลูกหลาน เลนโลน ผมต้อง เป็นโจรจำใจ เพราะตก กระได พลอยโจร
พบดาวตลกน้องใหม่